อ้าว ทุกคนครับ มาดูเขาล้างหน่อ วันนี้ถึงฤดูฝนแล้ว วันนี้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วครับ ตอนนี้เขากำลังหาหน่อไม้กัน เดี๋ยววันนี้มาดูว่าจะเจอต้นไม้อะไรแปลกๆบ้างนะครับ ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วนะ วันนี้มาชมบรรยากาศบ้านกลางหุบเขากันนะครับ อากาศดีมาก บ้านเขาธรรมชาติธรรมชาตินะ โอ้ ไอ้นี่คือผีเสื้อ Queen Alexandra Birdwing หรือว่าผีเสื้อถุงทองนะครับ มันหายากมากเลยนะ มันไม่ได้หายากหรอก แต่ว่ายากที่มันจะลงมาอยู่แบบนี้นะครับ ไม่ค่อยมีโอกาส เอ้า แล้วบ่บินเนี่ย โอ้ บินตามรถมา วันนี้เราขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ ดูบ้านเขาประดับประดาด้วยกล้วยไม้ โอ้ อากาศดีมาก แต่ละบ้านก็ช่วงนี้เป็นฤดูของส้มโอ แต่ละบ้านเขาก็จะปลูกกล้วยไม้กันตามหน้าบ้าน ไป ขึ้นแล้วนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางได้ โอ้ อากาศดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ แต่มันอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ วันนี้เราขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเจอต้นไทรยักษ์นะครับ เวียนหัวกันหรือเปล่าครับ มันสั่นนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราเจอต้นไทรยักษ์แล้ว โอ้ กล้วยไม้เต็มเลยนะ เต็มแบบไม่รู้จะนับอะไรก่อน โปรเจกต์ของเราวันนี้นะครับ เราจะมาถ่ายกล้วย อย่างก็บีโกเนีย ชื่อดาดดารารัศมี จำชื่อไว้นะครับ เดี๋ยวผมพูดอีกทีมันต้องผิดแน่ แล้วเราขึ้นมาที่หมู่บ้านขุนอ่อน อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ดูกล้วยไม้กันไปด้วยนะครับ นี่กำลังจะถ่ายไอ้นี่ เอื้องลิ้นดำ เพิ่งเคยเห็นเอื้องลิ้นดำที่มันอยู่บนที่สูงแบบนี้นะครับ มันกิ่งใหญ่กว่าเอื้องลิ้นดำข้างล่างเยอะมากนะ อากาศดีมากเลยนะครับ แบบ จะออกหนาวๆแล้ว บนดอยนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 1,000 กว่าเมตรเข้าไปแน่นอน เดี๋ยวเราจะไปหาถ่าย บิโกเนีย ดาดดารารัศมี แต่เข้ามานิดเดียวเราก็เจอกิ่งไม้หักอะ ทำไมผมรู้สึกเอียงๆตัวยังไงไม่รู้ นี่นะครับ สิงโตกับเฟิร์นนาคราช ร่วงลงมาเต็มพื้นเลย เมื่อกี้เห็นกิ่งไม้หักอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูหน่อย มีกล้วยไม้อะไรบ้าง แต่น่าจะเยอะเลยครับ ขนาดกิ่งเดียวที่ตกข้างล่างนั้นยังเยอะเลย นี่ มีอะไรติดอยู่บ้าง โอ้โห มีไอเนี่ยครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอื้องบายสี ติดอยู่เยอะเลย แต่ทริปนี้ไม่เก็บอะไรไปบ้านสักอย่างนะครับ ขี้เกียจปลูกแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ ข้างบนก็เยอะครับ เห็นไหม โอ้ เรามาช้าไปสิงโตรวงข้าวเขาเพิ่งออกดอก แล้วก็มีเอื้องนิ่มอยู่ข้างบน โอ้ บนนั้นมี สายน้ำผึ้งเยอะเลยครับ เราโชคดีมาเจอเห็ดแดงก่อด้วยครับ เก็บไปก่อน เผื่อมันพอกิน นี่เดี๋ยวให้ดูไอ้มอสนี่นะครับ ทรงมันแปลกๆเลยนะครับ เห็นไหม โอ้ แต่ช่วงนี้ฤดูเขาเขียวชอุ่มแล้วนะครับ นี่นะครับ เรามาเจอแล้ว บิโกเนีย ดาดดารารัศมี สวยไหม เขาบอกว่ามันหายากนะ แต่สำหรับผมมันเฉยๆมากเลย เหมือนหญ้าชนิดหนึ่งมากกว่า โอ้ แต่ต้นใหญ่อยู่นะครับ อันข้างล่างก็ใหญ่ กำลังดอกเลย ดอกมันเหมือนกับบิโกเนียบ้านเป๊ะเลยนะครับ อากาศโคตรดีเลยครับ เสียงนกตั้งล้อ กับนกพรดก นี่ดูต้นนี้ ไอเอื้องสายน้ำผึ้งติดเต็มเลย นี่นะครับ ลักษณะเขาออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บิโกเนียตัวหายาก มาถ่ายทำงานวิจัยกัน แต่ใจผมไม่ได้สนใจบิโกเนีย ผมว่ามันไม่สวย แต่ว่าเขาบอกว่ามันหายาก นี่ไง อ๋อ นี่ไง เจอละ นี่นะครับ บิโกเนีย ดาดดารารัศมี จริงๆมันก็มีทั่วไปแหละ แถวนี้เป็นป่าเมี่ยงนะครับ หรือว่าใบชาชนิดนึง แต่คนเหนือเขาจะเอามาหมักแล้วก็เคี้ยวๆครับ มันทำอาหารได้หลายอย่างนะ เอาไปทำชา เอาไปทำใบไม้หมักเป็นเมี่ยง หรือว่าเอาไปยำก็ได้ครับ ยอดอ่อนมันจะมีรสเปรี้ยวๆหน่อย นี่ ใครรู้จักไอ้เจ้าตัวนี้บ้าง เจ้าตัวนี้เรียกว่ากงพระอินทร์นะครับ เพราะว่าเวลาเราไปแตะตัวมันแล้วมันจะกลายเป็นลูกกลมๆ นี่ หน้าตาน่ารักไหม แล้วก็มันจะกลิ้งไป เขาถึงเรียกมันว่ากงพระอินทร์ เรามาเจออาหารป่าชนิดหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือบักกล้วยกา หรือว่าฝรั่งดอย ฝรั่งขี้นก อันนี้คือฝรั่งขี้นกจริงๆเลยนะ แบบว่าอยู่กลางป่า แต่ว่าไม่กินมันนะครับ มันชอบมีแมลง มีไม้นี่ด้วย ต้นไทร กินส้มโอหมดไปลูกหนึ่งแล้วเนาะ แอบเก็บส้มโอในป่า ต้นมันอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยครับ แต่ว่าลูกมันกลิ้งตกลงมาตามพื้น เนี่ยเห็นไหม มีรอยตัวอะไรไม่รู้ จกกินส้มโอหมดเลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปดูสำรวจ ตอนนี้เราอยู่กลางป่าแบบกลางมากๆเลยนะครับ กล้วยไม้แถวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรหรอก ฤดูนี้มันเป็นฤดูฝน มันไม่ค่อยเห็นต้นไม้ จะมีแต่พวกนกตัวเล็กๆ แล้วเราก็เดินมาถึงที่ประจำที่มาทุกครั้ง โอ้ มีผีเสื้อสวยๆเยอะเลยครับ ช่วงนี้เฟิร์นเขาขึ้นเยอะๆนะครับ เจอต้นมหาดด้วยครับ โอ้ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้เห็นต้นมหาดนี่ อันนี้คือต้นมหาด เป็นไม้ที่อยู่ในลำห้วยครับ เขาบอกว่ากีบมันเนี่ยเอาไปฝาดแล้วมันจะเปรี้ยวๆนะ เอาใส่แกงส้มได้ แต่ก็ไม่เคยกิน ดูหิน ช่วงนี้มันเฟิร์นนาคราชกำลังขึ้นลำใหม่กันนะครับ สวยๆเยอะเลย ป่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ มีนกร้อง มีกล้วยไม้เต็มไปหมดเลย แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ถ่ายเจาะจงนะครับ ถ่ายบรรยากาศก็แล้วกันนะครับ เพราะเราก็เคยเห็นกล้วยไม้กันมาเยอะมากแล้ว อ๋อ ที่ตกลงมานี่คือเสียงลูกกอ โอ้ ลูกกอตกเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราลงไปดูไหม แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปใกล้เท่าไหร่ เดี๋ยวมันตกใส่หัว เพราะมันมีแต่หนาม เดี๋ยวเอาให้ดูสักลูกหนึ่งครับ อุ๊ย ตกใจ ไม่ใช่ลูกก่อนะครับ ลูกอะไรไม่รู้ แต่ว่าสัตว์มากินเยอะเลย โอ้ <laughs> รู้สึกเหมือนมันจะตกใส่หัว เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างสายน้ำผึ้งนะครับ มันโคตรเยอะเลยแถวเนี้ย เนี่ยนะครับ ถ้าฤดูดอกนี่เต็มเลย คืออากาศดีมากเลยนะครับ อยากให้ทุกคนเห็นน้ำพวกนี้มันใสมากเลย มีปลากั้งตัวเล็กๆ เมื่อกี้จับขึ้นมา เห็นในกระสอบนั้นคืออะไรอยู่ในนั้นเอ่ย โอ้ หน่อไม้ครับ ชาวบ้านเขาน่าจะเอาผักไว้ตรงนี้ ตอนนี้เราเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ จะเจออีกหมู่บ้านหนึ่งแล้ว ตอนนี้ข้ามจากจังหวัดเชียงใหม่มาลำปางแล้วนะครับ แต่ว่าข้ามทางผืนป่า มาเจอหมู่บ้านซ่อนตัวอยู่ข้างในนี้ ดูดิ มีหลายหลังด้วยนะครับ นี่เป็นหมู่บ้านกลางป่า อยู่ในเขตเมืองปาน จังหวัดลำปาง นี่เราเดินเข้ามาถึงหมู่บ้านลึกกลางป่าแล้วครับ โอ้ มีควายด้วย โอ้ เขาเป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่นะครับ นึกว่าจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ซะอีก สวยมากเลยเนาะ อย่างกับในหนังช่อง 7 ที่เป็นเรื่องเดินป่า หมู่บ้านลึกกลางป่า มีแต่ทางมอเตอร์ไซค์เข้ามานะครับ ไม่มีทางรถยนต์ ไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วย ไม่มีสัญญาณมือถือ มีแต่น้องควายสามตัว เอา ไม่ใช่สามตัวครับ สี่ตัว ห้าตัว ห้าตัว ดูอีกตัว เอ้า มีเยอะครับ นี่ก็มีอีก นอนกันเต็มเลย ทีแรกกะว่าจะไปเล่นกับควาย แต่ว่าไม่ดีกว่าครับ มันแช่โคลนอยู่ เดี๋ยวมันมาเล่นกับเรา เดี๋ยวจะเสื้อเปื้อน อันนี้คือเอื้องพวงองุ่นนะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันออกตามต้นเมี่ยงเยอะเลยครับ เฮ้ย ทุกคนเพิ่งเคยเห็นดอกเมี่ยงนะครับ เดินป่ามาตั้งนานไม่เคยสนใจต้นเมี่ยงไปทำของเขาหักด้วยนะ แล้วก็มันก็มีเมล็ดด้วย กำลังดอกกันเลยครับนี่ เดี๋ยวเอาให้ดู โอ้ ดอกเมี่ยงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เพิ่งเคยเห็น เมี่ยงก็มีดอก ลืมดมว่ามันหอมหรือเปล่า เขาบอกว่าอย่าดมต้นไม้จากต้น เดี๋ยวจมูกจะใหญ่ เราต้องเก็บมาแล้วดม แล้วมันก็ไม่มีกลิ่นอะไรเลยครับ
เพื่อจะมีหยัง
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ใต้ต้นไทรนะครับ มีนกเยอะมาก มีนกหกเล็กปากแดงด้วย แต่ว่าถ่ายไม่ได้เพราะมันตัวเล็กเกินไป เรามาดูดิ ว่าเราจะเจอบะกล้วยสุกไหม เรามาเร็วเกินไปนะครับ บะกล้วยก่ายังบ่สุกเตื้อ ที่ใต้ต้นฝรั่งมีแต่ไอ้นั่นนะครับ เอื้องพวงองุ่นเต็มเลย โอ้ ทุกคนดูเอื้องพวงองุ่น ติดทุกอณู อุ๊ย เราเจอต้นฝรั่งที่มันสุกแล้ว ได้ยินเสียงฝรั่งร่วง เอื้องพวงองุ่น โคตรเยอะ โอ้โห เยอะจนแบบว่าเป็นเถาวัลย์เลยครับ โอ้โห เยอะมาก เนี่ยนะครับ ใครอยากได้บ้าง มันเยอะจนเป็นหญ้าเลยครับ อย่างเยอะ แล้วฝรั่งก็ลูกเล็กๆนะ ไม่มีลูกที่สุกเลย ถ้าสุกมันก็คงไม่ทันพวกนก เนี่ย โอ้ ทุกคน เอื้องพวงองุ่นผมไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้เลยนะ คือแบบเขามีทุกอณูเลย ดูดิ เดินออกไปแล้วนะครับ แต่อดใจไม่ไหวอะ ขอเข้าไปดูหน่อยเถอะ ดูดิ เอื้องสายน้ำผึ้งคือแบบเป็นกอเป็นกอติดกันอยู่ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลย ถ้าฤดูแล้งนะครับ ช่วงที่ใบไม้ร่วงหมดนะ เราเห็นมันดอกนะ จะสวยมากเลยนะครับ เพราะเขาจะดอกเป็นสีขาวๆเต็มต้นเลย โอ้ แล้วคือเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ครับ นี่ โอ้ มีเสียงนกด้วย